คือ
ไม่แล้วตอนนี้ลูกค้ากอนตี้มาฟ้องเราเขาบอกว่าเราไม่โอนเงินคืนเขาบอกป้าเขาจะเอาเวลาไหนไปเช็คเพราะว่ามีแล้วตอนนี้พอเราขอเลขบัญชีเขาบอกว่าเขาฟ้องแล้ว
เราไล่โอนคืนอยู่แล้ว
ไม่คือเราเริ่มโอนคืนนะแต่
ไม่เป็นไรเนี่ยพอคุยกับกอนตี้อะคือกอนตี้ไม่ฟังกอนตี้ไม่ไม่ยอมรับอะไรเลยคุยไปก็เท่านั้นคือผมพยายามคุยแล้วหลายรอบมากแต่ไม่เป็นไรก็ตามนั้นเดี๋ยวจัดการกันตามว่าอืม เพราะพูดยังไงเขาไม่ฟังตัวเอง
อ๋อถ้าสมมติว่าลูกค้าฟ้องเจนนี่เจนนี่ก็ฟ้องกอนตี้จ้ะ
ผมเสียเวลาแทนที่ว่าเราจะนั่งไลฟ์แทนที่เราทำมาหากินเนี่ยเราคุยกับกอนตี้ตอนนั้นอะคือหมด
แค่นั้นเลย ถูก
energy ไปกับเรื่องแบบเนี้ยแทนที่ว่าเราเอามาทำมาหากินไลฟ์ให้สุดแบรนด์ลูกค้าลูกค้ารออยู่ไม่กี่แบรนด์ไม่รู้กี่แบรนด์เนี่ยเนี่ยมานั่งเนี่ย
ถูก ถูก
นี่ต้องเสียเวลาเพื่ออีกวันนี้เหรอ
ถ้างั้นก็ติดต่อทนายความที่เก่งที่สุดฟ้องกอนตี้เลย
อืม
เท่าไหร่ก็จ่าย
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ต้องบอกได้เลยนะคะว่าทำเอาชาวเน็ตเนี่ยต่างก็จับตามองกันไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะสำหรับการจองคิวไลฟ์ขายของนะคะของสาวเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตุหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั่นเองที่ต้องบอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นกระแสมาแรงเลยทีเดียวค่ะหลังจากที่เกิดเทศกาลเจนนี่นะคะทำเอาเหล่าดาราคนดังค่ะรวมถึงเจ้าของแบรนด์ต่างๆนะคะต่างก็ติดต่อเพื่อจะได้จองคิวไลฟ์ขายของกับทางด้านของสาวเจนนี่นั่นเองคุณผู้ชมแต่ล่าสุดนี้นะคะทางด้านของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกำลังโดนลูกค้ารายหนึ่งเนี่ยกำลังจะฟ้องนั่นเองซึ่งงานนี้นะคะทางด้านของเจนนี่เนี่ยก็ได้มีการโทรไปเคลียร์กับเอเจนซี่คนที่รับลูกค้าดังกล่าวนั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งงานนี้นะคะทางด้านของเจนนี่รัชนกเนี่ยก็ได้มีการไลฟ์สดขายของอยู่นั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะและในบางช่วงบางตอนนะคะได้มีการโทรไปเคลียร์ปมปัญหากับทางด้านของเอเจนซี่ค่ะและในบางช่วงบางตอนนะคะทางด้านของเจนนี่เนี่ยก็ได้มีการพูดนะคะว่าลูกค้าเธอฟ้องฉันฉันผิดอะไรล่ะฉันถามสิโอ้โหคุณผู้ชมงานนี้นะคะจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวไปชมคลิปกันค่ะ
ไลฟ์สดเวลาทำงานอ่ะแกเคยฟังฉันไหมแกเดินเข้ามาแกไม่เคยขออนุญาตสักคำแกเข้ามาบ้านฉันแกพาคนแปลกหน้ามาบ้านฉันอ่ะแกเคยบอกฉันสักคำปะ <coughs> แกจำได้ไหมที่แกเอาคนแปลกหน้ามานั่งเฝ้านู่นนี่นั่นแกคิดว่าพวกเราโอเคเหรอวะ
อ่าตรงตรงนั้นหนูหนูผิดจริงที่ไม่ได้บอกอันนี้หนูขอโทษ
ใช่แล้ววันหลังอ่ะฉันบอกว่าลูกค้าฉันอ่ะมีคนหนึ่งที่เขาไม่โอเคกับแกใช่ไหมฉันก็บอกแกว่าแกไม่ต้องมาแล้วทำไมแกถึงยังเดินเข้ามาโดยที่ไม่ขออนุญาตฉันวะ
ก็ในส่วนของงานที่ลูกค้าได้ดีลกับหนูแล้วหนูก็ต้องไปดูแลของลูกค้า
แล้วแกได้บอกฉันสักคำไหมว่าแกรับแบรนด์อะไรมาบ้างแกรู้ป่าวว่าเอเจนซี่ทุกคนอ่ะเขาบอกฉันก่อนนะเวลาจะรับงานอ่ะว่าสินค้าคืออะไรอ่ะ
แต่หนูส่งเข้าไปในกลุ่มหมดแล้วทางพี่เจนนี่ก็ต้องเห็นหมดแหละ
แกส่งมาพร้อมกันเจ็ดสิบแบรนด์กอนตี้แกได้คัดหรือยังแกขอดูเลขอย.ลูกค้าหรือยังฉันถามดิฉันขอหลัก
ส่วนมาก
ฉันขอหลักฐาน ข้อความย้อนหลังหน่อยที่แกขอเลขอย.ลูกค้า
เราอาจจะไม่ได้ขอโดยตรงแต่คือส่วนมากลูกค้าหนูหนูก็รู้จักเกือบหมดเลยที่เป็นแบรนด์ใหญ่ๆ
แกอย่าอ้างแบรนด์ใหญ่เว้ยของแกแบรนด์เล็กก็มีเวลาแกรับงานแกขอดูอย.ลูกค้าปะ
ตรงนี้อาจจะไม่ได้ไม่ได้ถามลูกค้าโดยตรงจริงค่ะ
เออแล้วทีเนี้ยแกจะให้ฉันทำงานกับแกได้ไงแกนัดคิวดารามาจริงไหมวันนั้นอะวุ่นวายจริงปะ
ไม่จริง หนูถาม หนูสาบานว่าไม่จริง
อ่ะแล้วทำ
ซึ่ง ซึ่งหนูได้หนูมีหลักฐานอยู่แล้วตรงเนี้ยเดี๋ยว
ที่สุดในโลก อย่างล้านเอ้า ไอ้เจ้าวะ
อ่ะเอางี้นะ
ก็คือ พี่ไม่ได้ของอยู่แล้ว
ฉันบอกแกนะว่าที่ฉันไม่ร่วมงานกับแกเพราะแกทำงานไม่มืออาชีพ
ตัวเอง
อ๋อถ้าสมมติว่าลูกค้าฟ้องเจนนี่เจนนี่ก็ฟ้องกอนตี้จ้ะ
ผมเสียเวลาแทนที่ว่าเราจะนั่งไลฟ์แทนที่จะทำมาหากินเนี่ยเราคุยกับกอนตี้ตอนนั้นอ่ะคือหมด
แค่นั้นเลย ถูก
energy ไปกับเรื่องแบบเนี้ยแทนที่ว่าเราเอามาทำมาหากินไลฟ์ให้สุดแบรนด์ลูกค้าลูกค้ารออยู่ไม่กี่แบรนด์ไม่รู้กี่แบรนด์เนี่ยเนี่ยมานั่งเนี่ย
ถูก ถูก
นี่ต้องเสียเวลาเพิ่มอีกวันนี้เหรอ
ถ้างั้นก็ติดต่อทนายความที่เก่งที่สุดฟ้องกอนตี้เลย
อืม
เท่าไหร่ก็จ่าย
คือทำงานกันแล้วก็เอาไปตามนั้น
แม่มดดำมาพอดีเลยโดนฟ้องพอดีแม่ แม่